ตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton Double Cab 2.4 GT Premium ตัวท็อปขับ 2 นะครับ มีการตกแต่งกระจังหน้า สีดำโลโก้สีดำดูสปอร์ตนะครับผม ดูด้านข้างนะครับ ล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก ของเลนโซ่นะครับผม ยางเป็นมินโต้นะครับขอบ 20 นะครับผม คิ้วกันศาสตร์เราแถมให้ลูกค้าเป็นของแท้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับล้อหลัง เบ้ามือจับเราก็แถมให้นะครับผม บริเวณโดยรอบนะครับผม ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผม 50-70% นะครับผม เรามาดูในส่วนของห้องโดยสารกันนะครับผมตัวนี้ scuff plate เราก็แถมให้ลูกค้านะครับผมเป็นสีดำครับผมในส่วนของตัวนี้คือ scuff plate รุ่น GT Premium ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้ 8 ทิศทางนะครับผมเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงได้นะครับผมแล้วก็ปรับเอนเบาะ ได้ ตามการใช้งานนะครับ ในส่วนของหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ ระบบทัชสกรีนนะครับผมเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เลยนะครับผม ในส่วนของ กระจกตรงนี้ในรุ่นของตัว Top GT Premium ขับ 2 นะครับผมก็จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติทันทีนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม มาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับ ระบบเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมตัวนี้มีระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงแล้วก็ระบบช่วยชะลอความเร็วให้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของทางลูกค้านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ผู้โดยสารแถวที่2นะครับผมเบาะนั่งนะครับ ตัวนี้มาดูบริเวณโดยรอบนะครับ ผมมี ช่องดูดอากาศ จากทางด้านหน้า ส่งมาทางตอนหลังเพื่อให้ เย็นยิ่งขึ้นเร็วขึ้นนะครับผมในส่วนของตรงนี้ มีช่องเสียบ USB ให้ ภายในโดยสารก็จะสวยนั่งกว้างขวางสบาย ครับผม ตัวนี้ฟิล์มก็ ดูภายนอกก็มืดแต่ดูข้างในมองไปข้างนอกก็จะไม่มืดนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมเราแถมให้ของแท้เลยครับ